สนับสนุนรายการโดย อาหารเสริมสำหรับพืชซุปเปอร์กรีนนาโนเอ็กซ์ตร้าเกษตรกรยุคใหม่ รวยไว ใช้อีเขียว
ครับผมก็
ครับ
นะครับเข้าสู่ในช่วงที่3นะครับช่วงตอบคำถาม SMS นะครับที่คุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ส่งข้อความมาในทางข้อความนะครับ4689150นะครับข้อความละ3
ครับ
บาทเท่านั้นนะครับนะเดี๋ยวเราจะต่อกันด้วยเรื่องของ คำถามนะครับนะมีคำถามมาก็อยากจะสอบถามว่าจะเป็นอย่างไรก็เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับนะ
ครับ
เป็นช่องทางในการติดต่อของเรานะครับเขียนเบอร์ไว้ด้วยก็ได้นะครับ026922449และก็026922450นะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะช่วงท้ายรายการก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของทนายขึ้นเพื่อปรึกษาคดีความกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้ถามต่อเนื่องกันเลยนะครับว่าเมื่อลูกหนี้เสียชีวิตแล้ว
ครับ
เวลาเรา ไปค้ำประกันเงินกู้ใครเนี่ยหรือว่าค้ำประกันของเช่าซื้อต่างๆนะ
ครับ ครับ
ตายถามว่าเราในฐานะเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ย
ครับ
ต้องรับผิดชอบอย่างไรบ้าง
ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการตายอาจารย์นะ
ครับ
ตายเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้อาจารย์
นะห้ามไม่ได้คนจะตาย
ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้นะอาจารย์นะ
ครับ
มันห้ามกันไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าลูกหนี้กู้แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับตายลงเนี่ยก็ทายาทก็ต้องรับไป
โอเคถ้าตายทายาทก็รับไป
นะครับ ครับ พี่ยา
สมมติมีมรดกสัก 10,000 บาทแล้วกันนะ
ครับ
ทายาทรับไป
ทายาทต้องรับไปครับ
ก็รับมรดกไปก่อน
ครับแล้วก็ผู้ค้ำประกันก็ยังต้องโดนรับผิดอยู่
รับผิดทั้งหมดในเงิน
ครับ
10,000 บาทนั้น
ครับ
เสร็จแล้วถามว่าผู้ค้ำมีสิทธิ์อะไรบ้าง
ถ้าในส่วนของผู้ค้ำนะจ๊ะผู้ค้ำนะ
ครับ
ก็ถ้าสมมติว่าผู้ค้ำยังไม่พร้อมที่จะชำระ
ครับ
ก็จะให้ เจ้าหนี้มาเรียกร้องกับตัวในทรัพย์กองมรดกตัวนี้ก่อนก็ได้
เช่นเนี่ยเวลา
ครับ
เขาตายเราก็บอกว่าเอ๊ะน่าจะ จ่ายไปก่อนแล้วกันนะใน
ครับ
เขาก็ตายแล้วสงสารเขาแล้วเขาไปไล่เอามรดกเอาแล้วกันได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับสั่งก็ได้
เดี๋ยวไปไล่เบี้ยเอากับมรดกทีหลังได้โอเค
ครับ ครับ
ต่อไปนะครับสัญญาเงินกู้นะครับกรณีสัญญาเงินกู้กรณีลูกหนี้ตายผู้ค้ำประกันต้องรับผิดชอบหนี้ที่ชำระไปแล้วหรือที่ได้ชำระไปแล้วบางส่วนหรือไม่
ครับ
ก็หมายความว่าหนี้ 10,000 บาทเจ้าหนี้อาจจะชำระไป 2,000 เหลือ
ครับ ครับ
8,000 ผู้ค้ำประกันจะต้องรับผิดทั้ง 10,000 หรือว่าเราแค่ 8,000
รับเฉพาะส่วน นะครับอันนี้รับเฉพาะส่วนนะครับ นะ
ส่วนที่เหลือ
รับส่วนที่เหลือ
ครับ
นะครับรับเฉพาะส่วนที่เหลือนะครับ
และจะสามารถใช้สิทธิเรียกร้องอะไรได้บ้าง
นะถ้าสมมุติว่า ส่วนที่เหลือนะจ๊ะเหลือเท่าไหร่นะครับเหลือเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ผู้ค้ำประกันชำระ
ครับ
ก็ไปไล่เบี้ยจากทายาท
ครับ
นะครับจากกองมรดกไป
ครับ
นะครับนี่เป็นวิธีการหนึ่ง
สมมติ ยกตัวอย่างเมื่อกี้ 10,000บาทเขาชำระไป 2,000 แล้วเหลือ
ครับ ครับ
8,000 เราก็ไปเรียกเอา 8,000 อันนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ
ยุติธรรมที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
ข้อต่อไปนะครับ อยากทราบว่าถ้าต้องการเปลี่ยนผู้ค้ำประกันต้องทำอย่างไร
อันนี้นะครับต้องติดต่อเจ้าหนี้เลย
เมื่อกี้เราว่าไปแล้ว ติดต่อเจ้าหนี้ครับ
นะครับต้องติดต่อเจ้าหนี้โดยตรงนะครับ เพื่อเจรจาคุยกันเลยว่าจะเปลี่ยนได้ไหมหรือเงื่อนไขการเปลี่ยนเป็นยังไง
ครับผม ครับ
นะครับ
ผู้ค้ำประกันแต่ละรายจะต้องรับภาระในฐานผู้ค้ำเฉลี่ยเท่ากันไหมเช่น
นะครับ
ไปค้ำประกัน3 คนในหนี้
ครับ
10,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะต้องรับเท่ากันไหม
ครับ นะ การค้ำประกันนะอาจารย์
ครับ
การค้ำประกันเนี่ยผู้ค้ำกับผู้ลูกหนี้นะครับเป็นหนี้ร่วมกัน
ลูกหนี้ หนี้ร่วม
นะครับต้องร่วมกันรับผิด
ครับ
ร่วมกันรับผิดนะกัน
ในหนี้นั้น
ในนี่
ครับ
นะครับแต่มีกรณีว่าถ้าสมมติว่าผู้ค้ำประกันรายใดใน3รายเนี่ย
3 ราย
นะ3รายเนี่ยอาจจะกำหนดว่าฉัน รับผิด
รับ
10,000
10,000 อันนั้นรับ
คนที่ 2รับผิด 20,000 คนที่ 3รับผิด
20,000
30,000 อันนี้นะครับถ้ากำหนดว่ารับผิดเท่านี้ก็
โอเค ครับ
รับผิดในจำนวนเท่านี้เองจ้ะ
อ๋อตามที่เราระบุไว้เช่น
ไม่เกินไปจากนี้ ครับ ใช่ครับ
เรารับผิดแค่10,000 เดียวก็10,000เท่านั้นแหละ
ครับ
โอเค
นะ
ต่อไปนะครับนะ ผมเป็นผู้ค้ำประกันหากผมจะชำระหนี้ในส่วนของผมให้ก่อนเพื่อปลดภาระส่วนของผมเองจะได้หรือไม่ครับ
อันนี้นะครับถ้าจะ ปลดภาระของส่วนเขา
อ๋อครับ
นะครับต้องดูอันดับแรกเลยอย่างที่ผมบอกว่าเป็นหนี้ที่
ครับ
ดูในสัญญาเลยว่าระบุเป็นจำนวนเท่าไหร่ของคุณเนี่ย
เมื่อกี้ที่ผ่านข้อเมื่อกี้สมมติว่ารับผิดแค่10,000
นะ
เดียว
ถ้าสมมติตัวคุณรับผิดหมื่นเดียวคุณจะได้10,000จบ
จบเท่านั้นแล้ว
แต่ถ้าในสัญญาไม่ได้ระบุว่าคุณรับเท่าไหร่ก็ต้องร่วมกันรับผิดคุณจ่าย10,000คุณไม่จบ
ครับ ก็ไปหาร
ใช่ครับ
สมมติว่าหนี้100,000ก็ไปหาร3 คนนะ
นะครับ
เนี่ยคนละ
ก็แต่ละคนลูกหนี้แต่ละคนก็ต้องร่วมรับผิดจนกว่าเจ้าหนี้จะหมดนะจนกว่าจะครบชำระหนี้นะครับ
เท่าอ๋อ เท่ากัน
นะก็ต้องผิดกันไป
ครับ โอเค
ครับ
ข้อต่อไปนะครับอยากทราบว่าโดยหลักแล้วผู้ค้ำประกันสามารถบอกเลิกสัญญาค้ำประกันได้หรือไม่
นะการบอกเลิกสัญญาค้ำประกันนะอาจารย์ถามว่าบอกเลิกได้ไหมได้
ครับ หากบอกเลิกได้กรณีใดบ้างช่วยหน่อยนะคะ
นะครับ คือการบอกเลิกนะครับการบอกเลิกแต่ว่าเลิกได้ไหมเลิกสัญญาค้ำประกันได้ก็ต้องติดต่อเจ้าหนี้โดยตรงเพื่อไปคุยเจรจากันนะครับว่าเจ้าหนี้จะยอมหรือไม่ยอมนะครับถ้าเจ้าหนี้ยอมนะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็ถือว่าเจ้ากันไปจบ
ครับถ้าไม่ยอมก็ถือว่า
ถ้าไม่ยอมนะครับก็ต้องรับผิดผูกพันกันต่อ
รับผิด ต่อไปนะครับ
นะครับ
ต่อไปนะครับผมเป็นผู้ค้ำเงินกู้อันนี้เงินต้นนะ
ครับ
ประมาณสัก 20,000 บาท
ครับ
เมื่อ2 ปีที่แล้ว ที่ผ่านมานะครับมาวันนี้ผู้กู้ไม่จ่ายเงินมา2 งวดเจ้าหนี้มาทวงที่ผมบอกว่าจะฟ้องผมผมควรทำอย่างไรครับ
ครับนะณตอนนี้อาจารย์จากคำถามนี้ก็ยังไม่มีการฟ้องกันนะครับเพียงแต่ว่าได้รับหนังสือหรือได้มีการทวงมานะครับ
ครับ ครับ อืม
อันดับแรกนะครับเราก็ต้องเจรจาก่อนนะครับเจรจาเพื่อติดต่อขอชำระนะครับ
อืม อืม
ถ้าเรายังไม่ติดต่อไม่เจรจานะครับอาจจะมีการฟ้องร้องในอนาคต
ครับ
ซึ่งการฟ้องร้องในส่วนนี้เนี่ยนะอาจารย์นะ
ครับ
ก็เขาอาจจะต้องรับผิดในส่วนของค่า เรื่องเนียมค่าทนายความและค่าใช้จ่ายเยอะนะครับงั้นวิธีการที่ดีก็คือติดต่อแล้วก็ชำระกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
แต่ว่าแน่ๆก็คือถ้าเกิดเขาเจ้าหนี้ไม่ชำลูกหนี้ไม่ชำระนะครับ
ครับ ถ้าลูกหนี้ไม่ชำระนะครับอันนี้คือติดต่อผู้ค้ำประกันสามารถชำระก่อนได้
ชำระก่อนได้
แล้วไปแลกเบี้ยทีหลังหรือนะครับอาจารย์ถ้าสมมุติว่า
ครับ
ลูกหนี้นะครับยังมีทรัพย์สินมีเงินมีทองที่สามารถชำระได้
ครับ อืม
ผู้ค้ำประกันก็สามารถที่จะบอกนะครับเกี่ยงนะครับว่าให้ไปเอาจากลูกหนี้ก่อนก็ได้
ครับได้ตรงนี้นะครับช่องทางหนึ่งนะครับแต่ว่าโดนฟ้องนี่ฟ้องแน่ๆอยู่แล้วรับผิดอยู่แล้ว
นะครับ ครับ ถ้าโดนฟ้องก็ต้องร่วมกันรับผิด
รวมครับครับ
ครับ
กรณีที่เราไปค้ำประกันเงินกู้ที่ธนาคารนะครับที่ธนาคารให้กับผู้กู้
ครับ
และถ้าหากผู้กู้ไม่ส่งหรือว่าขาดส่งนะครับระยะเวลาประมาณ4
ครับ
ปี
4 ปี
ถามว่าธนาคารจะดำเนินคดีเนี่ยเราในฐานะเป็นผู้ค้ำประกันจะต้องทำอย่างไร
ครับ
และจะพ้นโทษหรือ